สวัสดีซุยดัดเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีวันอังคารด้วย แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆเอ่อที่เพิ่ง follow นะครับ เพื่อนใหม่ทุกคนนะครับใน Instagram นะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เอิร์ธเควก เอิร์ธเควก อ่า ซึ่งห่างหายไปนานเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารายการนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการที่พาเพื่อนๆนะครับ ไป ท่องเที่ยวหรือว่าไปหาอะไรอร่อยๆนะครับ ได้ทานกันเลยทีเดียวครับ แล้ววันนี้ Earthquake ก็มาอยู่แถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับ เอ่อซึ่งจะมุ่งหน้าไปเอกมัยนั่นเองนะครับเอ่อร้านนี้นะครับเอ่อเลย ซี ดี ซี มานิดนึงครับก็จะเจอแล้วนะครับ ชื่อว่าร้านเอ่อ หลายคนอาจจะแบบว่า จำไม่ได้ เดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่า กอเรียจีน Coffee นี่ครับกอเรียจีน Coffee เออเห็นแล้วนะครับ และที่สำคัญครับร้านนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยทีเดียวครับเหมาะกับการที่จะมานั่งรอเพื่อน หรือว่ามานั่งชิลผ่อนคลายก็ได้นะครับ หรือมาติวการบ้านก็ได้ครับ เพราะว่าบรรยากาศของร้านกาแฟโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นกลิ่นกาแฟนะครับ แต่ร้านนี้พิเศษนะฮะนอกจากมีรูปทรงที่ดูแปลกแล้ว ยังมีกลิ่นที่หอมแบบไม่รู้มันหอมมันหอมแตกต่างอ่ะไปดูดีกว่า ให้ให้ดูให้ดูไม่เยอะให้ดูไม่เยอะ นี่นี่นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วส่วนเมนูนะครับ แน่นอนเลยว่า Earthquake มาเอาใจเพื่อนๆทุกคนนะฮะ กับเมนูที่ ที่ไม่เคยทานเลยก็ก็ว่าได้เลยนะครับ เพราะหลายคนเคยเป็นไหมฮะ เคยเป็นหรือเปล่า ที่แบบว่าหนึ่งคือเรากินกาแฟเอ่อกินกาแฟที่ผสมนมไปแล้ว แล้วก็จะมีแบบกรดในกระเพาะบ้างบางคนก็แบบแพ้นมบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ บางคนแพ้นมวัว ครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่า อ่ะโอเค เมื่อกี้มีสายเข้ามาตัดนิดนึงนะฮะ เอาละครับ <laughs> เราเรามาต่อดีกว่า เมนูนี้เอาใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยทีเดียวนะครับ และเมเมนูนี้ก็เรียกว่าเป็นเมนูที่แปลกทีเดียวนะครับ เพราะว่า Earthquake ไม่เคยสั่งเลยทีเดียว ปกติเราก็จะทานแต่คาปูชิโน่ อ่าก็เป็นนมผสม เออช็อกโกแลตผสมนมอ่าฮะถ้าเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นมอคค่านะครับก็เป็นกาแฟผสมช็อกโกแลตนะฮะ แต่นี่ครับ เพียวๆล้วนๆเลยทีเดียวครับผมกับ อเมริกาโน่ นี่ ชื่อก็ดูแบบว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์เลยทีเดียว แล้วก็อันนี้ผสมไซรัปด้วยนะครับ ก็จะเป็นกาแฟผสมกับไซรัปนะฮะ แล้วก็มีน้ำด้วยมีน้ำแข็งมีหลอด มีแก้ว <laughs> มีทุกอย่างเลย อ่านั่นแหละครับ นี่ก็คือเป็นอีกอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ให้ทุกคนนะฮะได้ได้ได้ดู feel ดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวขอทานด้วยแล้วกันนะฮะ อืมเป็นรสชาติกาแฟเลยทีเดียวนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ เรียกว่า ทานแล้วตื่นตื่นเลยทีเดียวนะฮะอ่ะ เอาละครับและนี่นะครับก็คือเป็นเมนูที่เอิร์ธแนะนำให้กับทุกเพื่อนทุกคนวันนี้นะครับ ที่นี่มีฟรี Wi-Fi ด้วย เออยังก็เข้ามาได้เลยทีเดียวนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะพูดเสียงดังกว่านี้นะครับเป็นคนที่สนุกสนานนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เกรงใจเขาเกรงใจเขาไม่กล้าพูดเสียงดัง จริงเหรอจริงเหรอ <laughs> เอาละครับและนี่นะก็คือเป็นการเปิดรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ เอิร์ธเควก Earth ก็สามารถติดตามมันได้เลยนะครับ ส่วน ไอ จี มีขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทางด้านบนเอิร์ธขึ้นให้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาติดตาม Earthquake ได้เลยนะครับ ว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตอนนี้เป็นช่วงพักฟื้นของร่างกายอยู่นะครับ อีกสักครู่หนึ่งเอิร์ธคงจะทำรายการนะฮะหรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ สนุกสนานดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่กับเพื่อนๆทุกคนโอเคไหมครับ <laughs> โอเค วันนี้ Earthquake ไปแล้วนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ว่า